ก่อนที่คุณจะมาเข้ามาในเมืองเข้ามาในโลกของออนไลน์ คุณต้องรู้ 3 สิ่งนี้ก่อนนะจ๊ะ 3 หน้าที่คุณจะต้องมีในการที่คุณจะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะจ๊ะที่รักจ๋าสำหรับที่นี่นะคะ ก็จะเหมาะเช่นเคยเช่นเคยเช่นเคยจะเหมาะมากเลยสำหรับคนที่ต้องการสร้างธุรกิจออนไลน์ ต้องการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ และต้องการที่จะสร้างรายได้ผ่านทางออนไลน์นะคะ หน้าที่หนึ่งที่คุณจะต้องมีคุณจะต้องเป็นคนที่น่ารัก ในการที่คุณจะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ คุณจะต้องทำตัวให้น่ารัก น่ารักคืออะไร รู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้น่ารักจังเลย ดูสิเขาออกมาให้เขาออกมาแบ่งปันความรู้ เขาออกมาทำคลิปออกมาทำอะไรแบบน่ารักจังเลย ระหว่างเป็นคนน่ารักกับเป็นคนน่าเกลียดหรือน่ารังเกียจ เราจะเอาแบบไหน เราก็ต้องเอาเป็นคนที่น่ารักสิจ๊ะจริงไหมทำตัวเป็นคนน่ารักเหมือนครูนี่ไง <laughs> ทำได้ไหมเป็นไหมทุกคนน่ารักหมดครูจะบอกให้นะอย่ามาบอกครูนะว่าทำไมเป็นครูนี่คนหนูไม่ใช่คนน่ารักค่ะหนูแบบว่าเป็นคนหน้าทะมึนมึนๆ no ทุกคนบนโลกใบนี้เป็นคนน่ารักคำว่าน่ารักไม่ได้บอกว่าคิคุอาโนเนะครูนี่คิคุอาโนเนะจังเลย ไม่ใช่ หมายถึงนิสัยน่ารัก บุคลิกน่ารัก พูดจาน่ารักนำสื่อออกมาน่ารักให้มันดูแบบเฮ้ยคนนี้น่ารักจังเลยเอ้ยคนนี้น่ารัก พอคนที่เขาน่ารัก มันน่าสนใจมันน่าติดตาม มันน่าชื่นชม มันน่าอยากที่จะมาซื้อของด้วย หลายๆ คนที่เขาไปซื้อของกับแม่ค้า ไม่ใช่ว่าของเขาดีหรืออะไรนะ บางทีเนี่ยได้ใจสิ่งแรกเลยเพราะว่าแม่ค้าน่ารัก เคยได้ยินคำพูดนี้ไหมอุ้ยแม่ค้าน่ารักจังเลยแม่ค้าคนนี้น่ารักจังเลยก็เลยไปซื้อของเขา คุณมีความน่ารักอยู่ในตัว ทุกคนมีความน่ารักหมดที่รักจ๋าอยู่ที่ว่าคุณจะผลิตมันออกมายังไง คุณจะเปล่งประกายมันออกมายังไง สิ่งแรกเลยที่คุณจะต้องทำนะ คุณจะต้องออกมาให้ความรู้หรือออกมาแบ่งปันคุณขายสินค้าออกมาให้ความรู้เรื่องสินค้าคุณสิมันมีดียังไงแป้งนะมันมีดีอะไรมันผสมอะไรบ้างแล้วมันทำให้คุณสวยได้อย่างไรออกมาให้คุณคะถ้าคุณใช้ครีมอย่างเงี้ยครีมมันมีส่วนผสมอะไร แล้วมันทำไมจะต้องใช้ครีมนี้ทำไมไปใช้ครีมอื่นไม่ได้หรอ get ไหมทุกคนจ๋า get ไม่ get get ไม่ get หน้าที่สองที่คุณจะต้องมีในการที่คุณจะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์คุณจะต้องเป็นคนน่าคบต้องเป็นคนน่าคบที่รักจ๋าถ้าคุณไม่น่าคบคนไม่อยากอยู่ด้วยคนไม่อยากดูคนไม่อยากสนใจคนไม่อยากติดตามที่รักเคยได้ยินป่ะวิคนนี้ไม่น่าคบเลยว่ะ ดูน่ากลัวน่ากลัวดูแบบว่ามีลับลมคมในดูแบบว่า จะขายอะไรก็ไม่บอกกูธุรกิจอะไรก็ไม่บอกลับลมคมในเหลือเกินซับซ้อนเหลือเกินดูยุ่งยากไปหมดมึงขายอะไรกันแน่ว่ามึงจะเป็น LMM หรือมึงจะเป็นอะไรจะเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือมึงจะเป็นอะไรเนี่ยแชร์ลูกโซ่หรืออะไรเนี่ย วิ่งหนีกูไม่คบด้วยอีครูนี่ก็ไม่คบด้วยกูวิ่งหนีแน่เลยถ้ามาแบบนี้เพราะฉะนั้นให้มันชัดเจนทำตัวให้มันน่าคบที่รักจ๋าขายอะไรก็โจ้งไปเลยกูขายสิ่งนี้เอาให้มันชัดเจนเอาให้มันน่าคบอย่ามีลับลมคมในอย่ามีซับซ้อนสับสนดูหน้าแบบหน้าวิ่งห เหลือเกินแบบนี้ไม่เอา อย่าทำตัวเป็นสี grey เป็นสีเทาอย่าทำตัวทะมึดทะมึนอย่าทำตัวแบบว่าหน้าซับซ้อนคนไม่ได้อยากจะค้นหา คนสมัยนี้ไม่อยากจะค้นหาแล้วว่าคุณเป็นใคร สมัยนี้เขาอยากจะรู้ว่าคุณจะขายอะไรเขาว่าคุณมีธุรกิจอะไรจะเสนอ ว่าคุณมีอะไรจะเสนอเขานะจ๊ะหน้าที่3น่าติดตามที่รักคุณจะต้องทำยังไงได้ให้มันรู้สึกว่าน่าติดตามไม่ใช่แบบกูไม่มีหาอะไรให้น่าติดตามไม่มีเรื่องราวอะไรไปเล่า ไม่มีอะไรไปแบ่งปัน ไม่มีอะไรที่ไปแชร์ประสบการณ์ ไม่มีความรู้อะไรทั้งสิ้นเฮ้ยชีวิตนี้ ไม่มีหาอะไรเลยค่ะครูนี่ค่ะ ใครจะมาติดตามล่ะทีนี้ครูนี่ไหน ขยายความน่าติดตามซิมันทำยังไงครูนี่น่าติดตามที่รักจ๋าถ้ามึงไม่มีหาอะไรมาแชร์ให้กับชาวบ้านเขาดูเลย ใครจะมาติดตาม ออกมาแชร์ประสบการณ์ ออกมาให้ความรู้ ออกมาสอน ออกมาแนะนำออกมาแบ่งปันน่าติดตามไหม แต่ถ้าคุณไม่ทำอะไรเลยบนโลกออนไลน์ ไม่มีหาอะไรมาแชร์ ไม่เอาความรู้มาให้ ไม่เอาอะไรมาแบ่งปัน ไม่มาแชร์ประสบการณ์ ไม่มาแชร์สิ่งที่คุณทำไม่มาแชร์สิ่งที่คุณขาย คือไม่มีอะไรมาเสนอหรือมาให้คนเขาดู ใครจะมานั่งติดตามเราจะที่รักจ๋า เอองั้นก็ต้องทำตัวให้มันน่าติดตาม น่าติดตามวิธีการง่ายๆในการที่ทำให้คนน่าติดตามก็คือผลิตสื่อออกมา แล้วเราทุกคนไม่ต้องไปนั่งผลิตสื่อในทีวี ไม่ต้องไปนั่งผลิตสื่อในวิทยุ ในมือถือง่ายๆเนี่ยเหมือนที่ครูนี่ทำอยู่ตอนเนี้ย ก็ผลิตสื่ออยู่ตอนนี้ออกมาให้คุณค่ามาให้ความรู้มีความรู้อะไรผลิตมันออกมา ตอนนี้นะฝรั่งมันจ้องหน้าครูนี่แบบ ฝรั่งมันจอดรถอยู่ตรงหน้าครูแล้วมันก็หันหน้ารถมาทางครูแล้วมันก็มองว่าอีนี่มันเป็นอะไรอยู่ในรถ มันมีอาการอะไรอยู่ในรถเชื่อไหมตอนเนี้ย ขอบคุณทุกคนนะคะครูนี่ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามานะคะ ที่เข้ามาให้ครูเปิดโอกาสให้ครูนี่ได้แบ่งปันนะครูนี่มีความสุขทุกครั้งที่ได้แบ่งปันนะคะ โอเค แล้วก็หวังว่าเดี๋ยวเราจะได้เจอกันเร็วๆนี้ หมายถึงว่าเจอกันในไลฟ์นะจ๊ะแล้วถ้าครูได้ไปเมืองไทยนะจ๊ะก็เตรียมตัวไว้นะ เดี๋ยวเรามาเข้าร่วมงานสัมมนากับครูนี่ที่เมืองไทยแล้วกันเนาะมาเจอตัวเป็นๆอยากเจอว้าว <laughs> อยากเจอไหมจ๊ะรักทุกคนนะคะ ครูนี่ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ